โชว์เหมือนโชว์วันเด็กเขมรน่ะที่เด็กเขมรไม่มีโอกาสได้ดูนะ ถ้าอยากดูต้องมาที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เฮ้ย มีเครื่องบินหนึ่งลำอยู่ตรงนั้น อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องบินอะไรนะครับ เครื่องบินรบกัมพูชาหรือว่าโดรนหรือเปล่านะครับ เห็นจุดแวบๆ เขาเอาโดรนมา ป่วนเราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แสงแวบๆตรงนั้น ไม่รู้ว่าลำดับระดับความสูงเขาเท่าไหร่นะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Captain Dear พาบินอีกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปบ้านวุ้นเส้นนะครับ โดยใช้เครื่องบินของเราวันนี้ก็คือเครื่องบิน F ห้า ที เอช นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นลายของไทยเราเลยนะครับ F ห้า ที เอช เครื่องบินที่ คิดว่าน่าจะอายุเยอะมากแล้วนะครับ เคยเข้าสู่สมรภูมิด้วย แต่ยังไม่ปลดเกษียณสักทีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับ บินไปตรงนี้นะครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลาสักกี่นาทีนะครับ ในการเดินทางผมจะจับเวลานะครับ ขึ้นจากสนามบินอุบลราชธานีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกองบินเขาอยู่ตรงนั้นแหละครับเดี๋ยวผมจะทำการ take off จากตรงนี้นะครับ ไปตำแหน่งของบ้านวุ้นเส้นตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็มีกองกำลัง บี เอช คิว มีกองกำลัง บี เอช คิว มีสนามกอล์ฟอยู่ข้างหลังนะครับ กองกำลัง บี เอช คิว ก็อยู่หลังบ้านนี่แหละครับบริการ Headquarter of Hun Sen นะครับนี่นะครับผมจะตั้งเป็นจุด mark นะครับ ระยะทาง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ในแนวการกระจัดนะครับ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้เครื่องบิน F ห้า ที เอช ของเรานะครับ บินตรงยาวๆเลยนะครับ ถึงบ้านวุ้นเส้นกี่นาทีแล้วเรามาลุ้นกันนะครับ F ห้า ก็ยังถือว่ายังเก๋าอยู่นะครับ ถึงแม้จะ เป็นวัยที่เหมาะแก่การปลดประจำการแล้วแต่ก็ยังสู้ไหวนะครับ ยังมีไข่ ยังสามารถวางไข่ได้อยู่ตลอดนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านขึ้นบินครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมเกมโหลดแป๊บนึง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เครื่องบิน F ห้า ที เอช ครับ F ห้า อี จากอุบลราชธานีเดี๋ยวจะพาไปทิ้งไข่ที่บ้านวุ้นเส้นนะครับแหมเสียงหวานจริงนะครับ เสียงหวานมากเลย นี่นะครับ F ห้า ที เอช นะครับ มีลายธงชาติไทยอยู่อยู่ที่ด้านหลังด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ วันนี้จะพาทุกท่านเอาไข่ไปหย่อนนะครับ ที่บ้านวุ้นเส้นนะครับ มามาดูกันนะครับ ว่าจะใช้เวลาสักกี่นาที นี่นะครับ F ห้า ของเรา เดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อน สองเครื่องยนต์นะ อ่า พูดเป็นเล่นไปนะครับ สองเครื่องยนต์นะครับ F ห้า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ take off แล้ว ยังมีคนงงอยู่นะครับว่าใครถ่ายให้นะครับ ไม่มีใครถ่ายให้นะครับ วันนี้คือโปรแกรม Flight Simulator สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า อันนี้คือภายในของเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต take off จากภายในเครื่องบินแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยว take off ไปแล้วเดี๋ยวจะให้ดูภายนอกนะครับผม อ่ะ อาจจะ take off ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ แต่ก็ขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจับเวลาก่อน โอ้ ลืมจับเวลา เอาละครับ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านดูภายนอกเครื่องบินนะครับ นี่นะครับ F ห้า T H ของเรา F ห้า E T H มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ในการเดินทางไปทิ้งไข่ที่บ้านฮุนเซนนะครับ ตีลังกาก็ได้นะ อืม พี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่ของกองทัพอากาศ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ channel ของผมด้วยนะครับ หรือว่าสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้มาเพื่อ Donate สนับสนุนช่องของผมได้นะครับผม ผมแปะ คิว อาร์ Code ไว้ที่มุมซ้ายบนแบบนี้นะครับ ยังถือว่าบินช้าอยู่นะ เครื่องบิน เอฟ ห้า ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เอา เอาละครับ อีกไม่กี่อึดใจ เอาละครับ อีกไม่กี่อึดใจนะครับ เราใกล้จะถึงบ้านวุ้นเส้นแล้วนะครับ อ่า ถ้าถึงแล้วผมจะทำการหยุดเวลานะครับ ตอนนี้เราน่าจะเห็น อ่า ถึงเขตเมืองพนมเปญแล้วนะครับ วันนี้เราเอา F ห้า ที เอช นะครับ บินมาราวๆ ยี่สิบ นาทีนะครับ ราวๆ ยี่สิบ นาที ถึงจะเก่าแต่ก็ยังถือว่าเร็วนะครับ ยี่สิบ นาที ระยะทาง สี่ร้อย กว่ากิโลเมตรเนี่ย ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ กว่านาทีเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลดเพดานแล้วก็เมื่อเข้าเข้าใกล้บ้านวุ้นเส้นแล้วผมจะหยุดเวลานะครับผม อ่า F ห้า ที เอช เราก็ยังเก๋าอยู่นะครับผม อ่า โอเคนะครับ ความเร็วหนึ่งมัคก็คือใช้ความเร็วเหนือเสียงนะครับโอเคครับ ผมจะทำการหยุดเวลานะครับ ยี่สิบเอ็ด นาทีนิดๆนะครับ ในการเดินทาง อ่า เดี๋ยวเราไปดูบ้านวุ้นเส้นกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อเป็นการชี้เป้าหมายนะครับ ให้กับกองทัพของเรานะครับ อ่า แก่ผู้ลุกลานนะครับ เขาอาจจะได้รู้ว่าเรามีศักยภาพในการเดินทางมาถึงนะครับ แบบง่ายๆครับ โดยใช้เครื่องบินรบของเรานะครับ อ่า คราวนี้ผมจะบินผ่านหลังคาบ้านวุ้นเส้นแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ บ้านหลังที่หนึ่งนะครับ ที่อยู่ตำบลกัง อะไรนะ จังหวัดกันดารนะครับ เอาล่ะ ผมจะบินวนกลับไปอีกรอบนะครับผม อ่า ลดความเร็วนะครับ F ห้า ที เอช ของเรานะครับ บินมาถึงพนมเปญแล้วเรียบร้อยนะครับ บ้านผู้นำของกัมพูชาอยู่แถวนี้แหละนะครับ นี่ผมจะบินผ่านหลังคาบ้านอีกรอบนะครับ F ห้า ที เอช ของเรามีศักยภาพสูงมากนะครับ ถึงจะเก่าแต่ก็เก๋านะครับ ทิ้งไข่ได้สบายๆนะครับ นี่ผ่านหลังคาบ้านแบบเร็วๆอีกหนึ่งดอกนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงครับ อยู่ในเมืองพนมเปญเลยนะครับ ผมมาผมจำได้แทบจะไม่ต้องตั้ง จี พี เอส ละนะครับ อ่า เครื่องบิน เอฟ ห้า ของเรานะครับ บินเลาะแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู บ้านวุ้นเส้นหลังที่อยู่กลางเมืองพนมเปญนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เอฟ ห้า ของเรา อาจจะไม่ล้ำที่สุดนะครับ แต่ก็เก๋านะครับ นี่นะครับ บ้านวุ้นเส้นอยู่แถวนี้แหละนะครับ เห็นไหมครับ ตรงวงเวียนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมบินกลับไปใหม่ อันนี้คือเมืองพนมเปญนะครับ ในยามพบค่ำนะครับ แสงแดดกำลังจะตกนะครับผม อากาศดีครับวันนี้ สามารถที่จะมองเห็นพื้นดินได้โดยง่ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะลดความเร็วแล้วก็จะไปดูบ้านวุ้นเส้น อีกหลังนึงนะครับ แถวๆนี้ ผมจะบินช้าลงหน่อย ถ้าบินเร็วมากมันบังคับยาก อันนี้เป็นสนามกีฬานะครับ พนมเปญ ไม่รู้สนามกีฬาอะไร สนามกีฬาประจำชาติหรือเปล่า อ่า นี่นะครับ ผมจะบินผ่านหลังคาบ้านอีกรอบนะครับ ชื่อ อ่า นี่คือบริเวณบ้านของวุ้นเส้นนะครับ ตรงนี้คือแม่น้ำโขงนะครับผม อ่า ชาวกัมพูชาที่เห็น เอฟ ห้า ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจนะครับ นี่คือการบินมาแค่บ้านผู้นำของท่านเฉยๆนะครับผม อยู่หลังไหนตีกอล์ฟอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสนามกอล์ฟ เดี๋ยวพาไปดูสนามกอล์ฟด้วยนะครับ สนามกอล์ฟแบบหลังบ้านติดติดบ้านวุ้นเส้นเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังนู้นนะครับ เห็นเด่นเลยนะครับ บ้านหลังใหญ่นะครับ บริเวณกว้าง เหมาะแก่นกยักษ์มาวางไข่นะครับ เดี๋ยวผมจะบินวนไปยังบ้านหลังนั้นนะครับ ลดความเร็วลงหน่อย จะได้เห็นชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ผ่านหัวหลังคาบ้านเลย ชืบ นี่ผ่านหลังคาสนามกอล์ฟปึ๊บ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ บ้านท่านผู้นำของกัมพูชา ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปิดเป็นมุมมองนักบินแล้วกันนะครับ อาจจะมีทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเท่าภายนอกนะครับ แต่ให้ดูมุมมองนักบินว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมบินกลับไปนะครับผม อาจจะเป็นภาพยืดๆนิดนึง บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นบ้านวุ้นเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาบินผ่านหลังคาบ้าน แบบชิวๆนะครับ ไม่ต้อง dogfight dogfight นะครับ เพราะว่าเขาไม่มี เครื่องบินที่จะมา dogfight กับเราได้นะครับผม ผ่านหลังคาบ้านอีกรอบที่สามนะครับ ชูบถ้าท่านใดมองไม่ทันก็ <laughs> ตามนั้นนะครับ อยู่มุมขวาบนเมื่อกี้ ตีลังกาโชว์ไปหนึ่งรอบ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาบินต่ำๆในเมืองพนมเปญกันนะครับผม บินให้ชาวกัมพูชาแตกตื่นนะครับ อันนี้คือเมืองหลวงของกัมพูชานะครับ นี่ความเร็วเหนือเสียง ตีลังกาโชว์ ปึ๊บ อย่าชนตึกนะ อันนี้เครื่องบิน เอฟ ห้า เรานะครับ ถ้าบินเร็วๆมันก็จะมุมมองประมาณนี้ นะครับ อันนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ชมเมืองพนมเปญกัน บินต่ำๆนะครับ เพื่อดูภูมิประเทศของพนมเปญนะครับผม มีไฟส่องกระจกนิดนึง ไปครับ ผ่านบ้านวุ้นเส้นหลังที่อยู่ในพนมเปญนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะไปบ้านวุ้นเส้นหลังที่อยู่ นอกพนมเปญบ้าง บินกลับหัวชุบ บินกลับหัวโชว์ มุมนี้อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะ โชว์มันโชว์วันเด็กเขมรน่ะ ที่เด็กเขมรไม่มีโอกาสได้ดูนะ ถ้าอยากดูต้องมาที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เฮ้ย มีเครื่องบินหนึ่งลำอยู่ตรงนั้น นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องบินอะไรนะครับ เครื่องบินรบกัมพูชาหรือว่าโดรนหรือเปล่านะครับ เห็นจุดแวบๆ เขาเอาโดรนมา ป่วนเราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แสงแวบๆตรงนั้น ไม่รู้ว่าลำดับระดับความสูงเขาเท่าไหร่นะ ผมขอบินไปใกล้ๆครับ ขอดูหน่อยว่าใช่โดรนหรือเปล่า เหมือนใกล้นะ แต่ไกล <laughs> ตามทันไหมเนี่ย จะบินตามเขาบินไปไหน บินมาพนมเปญหรือเปล่า มาดูกันนะครับว่าใช่โดรนหรือเปล่านะครับผม ผมกำลังบินตามไปดูนะ เขากำลังผ่านพนมเปญไปนะครับ แต่เครื่องบินเราไม่รู้ว่าจะทันไหม ผมจะพยายามไปให้ทันแล้วกันนะครับ เขาบินสูงมากเลย บินสูงและเร็วมากนะครับ เอฟ ห้า เราจะตามทันไหมเนี่ย แต่ก็อยู่ในระยะทำการนะ ถ้าแบบยิงได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆตามไปนะครับผมคล้ายๆโดรนนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของผมได้นะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมซ้ายบนนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนคอนเทนต์นะครับผม ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้เราบินเครื่องบิน F ห้า ที เอช นะครับ มายังพนมเปญบ้านวุ้นเส้นนะครับ พาทุกท่านมาดูบ้านแบบใกล้ๆเลยนะครับ บอกขอบอกกันเลยว่า <laughs> ช่องผมก็เป็นช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้แรกๆนะครับ ที่บินเครื่องบินรบนะครับ ผ่านโปรแกรม Microsoft Flight Simulator มาแบบพาทุกท่านมาท่องเที่ยวแล้วกันนะครับ คิดซะว่าเป็นการมาท่องเที่ยวแล้วกันนะครับ โอ้ ตามไม่ทันเลย ไกลเร็วขนาดผมบินเร็วแล้วนะเนี่ย เห็นแต่แสงแวบๆนะครับ หรือว่าเขาจะบินเครื่องบินรบเหมือนกัน ผมเองก็บินไม่ทัน ขนาดใช้ความเร็วตั้งหนึ่งมัค ขอดูในแมปก่อนว่าระยะห่างเขากับผมเท่าไหร่โอเคครับ เริ่มใกล้แล้วนะครับ น่าจะเป็นเครื่องบินพาณิชย์หรือเปล่านะครับ อ่า น่าจะเป็นเครื่องบินพาณิชย์ ชื่อใช่จริงด้วยนะครับ สายการบินไหนไม่รู้ <laughs> อ่า โอเคนะครับ สีเหลืองๆ <laughs> โอเค เห็นเขาละนะครับ ก็ถือว่าบินมาทักทายใกล้ๆนะครับผม เขาบินเพดานสูงมากเลย โอเคนะครับ ก็ผ่านพนมเปญด้วยกันครับ น่าจะเป็นเครื่องบิน เอ ไอ ครับ เครื่องบินของ เอ ไอ กำลังมุ่งหน้าไปทาง น่าจะไปกรุงเทพหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองตามเข้าไปดูอีกทีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาใช้ความเร็วเท่าไหร่ พยายามบินไปใกล้ๆแล้วกันนะครับ เครื่องบินระดับนี้ก็น่าจะประมาณ สามร้อย กว่าๆนะครับ ความเร็วนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปใกล้ๆดู ชื่อ ตอนแรกนึกว่าโดรนนะ ไม่ใช่โดรนนะครับ เขาไม่ได้เอาโดรนมาบินสกัดเรานะ โอ้ ที่ระดับ สามหมื่น ฟุตเนี่ย โดรนน่าจะบินมาไม่ถึงนะครับ F ห้า ที เอส เสียวเลยทีเดียว เดี๋ยวบินไปทักทายเขานิดนึงแล้วผมก็จะหยุดคลิปแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับ ท่านใดที่ชื่น ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ของกัปตันเดียด้วยนะครับ หรือว่าสามารถ โดเนท เพื่อสนับสนุนคอนเทนต์ได้นะครับผม เครื่องบิน F ห้า ที เอช ของเรา บินมาถึงพนมเปญภายในประมาณ ยี่สิบ นาทีนิดๆนะครับ ถึงจะเก่าแต่ก็ยังมีความว่องไวคล่องแคล่วอยู่นะครับผม จะทันเขาไหมเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นพวกกิฟเพน เอฟ สิบหก เนี่ยป่านนี้ถึงตัวแล้วนะครับ แต่อันนี้แบบ เหมือนเขาทิ้งระยะห่างไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ เครื่องบินพาณิชย์ก็บินเร็วเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาบินเพดานสูง ครับประมาณ สามหมื่นห้าพัน ฟุต ของเรานี้ ก็ ใกล้เคียงนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าลอดตอลอดใต้ท้องนิดนึง <laughs> ชื่อ โอเคนะครับ ก็มองเห็นเขาแล้วนะครับ แต่ผมก็จะไม่กวนเขาหรอก น่าจะมาทักทายประมาณนี้นะครับ บินผ่าน แค่คร่าวๆนะครับ ให้พอได้เห็นหอมปากหอมคอนะครับผม ผมก็จะบินกลับแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแต่งเลยเสีย สูญเสียความเร็วนะครับเมื่อกี้ผมลดความเร็วแบบ สูงสุดนะครับ อ่ะโอเคนะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็ อย่างที่บอกนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กับ channel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ channel กัปตันเดียก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ